สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุภมินทร์ ลลินยา วันนี้จะมาพยากรณ์อากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ แปด ธันวาคมครับ จากแผนที่อากาศนะครับ จะเห็นได้ว่าประเทศไทยตอนบนได้รับผลกระทบ จากมวลอากาศเย็นเป็นความกดอากาศสูงที่แผ่ลงมาจากประเทศจีนนะครับ จะทำให้วันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้อุณหภูมิจะค่อยๆลดลงนะครับ จากภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ จะเห็นได้ว่าเมฆทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือถูกมวลอากาศเย็นความกดอากาศสูงทำให้สลายตัวนะครับ โดยในวันนี้จะมีเมฆน้อยนะครับ แล้วก็ได้อุณหภูมิแต่อุณหภูมิมันจะไม่สูงมากครับ เนื่องจากมวลอากาศเย็นมาปกคลุมไว้ โดยอาจจะมีเมฆบ้างในแถวทางจังหวัดเลยนะครับ จังหวัดหนองคาย จากเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นนะครับ ก็จะตรวจไม่พบกลุ่มเมฆฝนในวันนี้นะครับเรดาร์ตรวจอากาศสกลนครนะครับ ก็เหมือนกันครับ ตรวจไม่พบกลุ่มเมฆฝนในวันนี้ครับทำให้วันนี้เราพยากรณ์อากาศเน้นไปที่อากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้านะครับ เนื่องจากอิทธิพลจากมวลอากาศเย็นเป็นความกดอากาศสูงที่แผ่ลงมาในอีกระลอกหนึ่งในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ครับ อุณหภูมิก็อาจจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส กับมีลมแรงครับในช่วงแรก ซึ่งทำให้วันนี้เราพยากรณ์อากาศอุณหภูมิสูงสุดไปที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาครับ อุณหภูมิต่ำสุดที่ สิบสี่ถึงสิบแปด องศาครับ ก็ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพนะครับ เนื่องจากมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาอีกรอบหนึ่งก็จะทำให้อากาศเริ่มหนาวเย็นลงอีกครั้งนะครับสำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน